นี่นะคะ เคียจะพาเพื่อนๆชมส้มปล่อยค่ะ <coughs> เป็นผักเป็นพืชมงคลนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเอาไป ใส่ในน้ำแล้วก็เอาไปพรมอะไรแบบเนี้ย คือช่วยปลดปล่อยอะไรประมาณนั้นน่ะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ายอดเขาอะอร่อยมากเลย เอามาต้มส้มปลานี่นะ โอ้โห ชั้นหนึ่งเลยค่ะ น้ำนี่จะสีเป็นสีแบบ สีแดงชมพูเลย อร่อยมาก แล้วเวลาเรากินเนี่ยนะ มันจะมีกลิ่นหอมๆอ่ะ กลิ่นหอมๆเป็นเอกลักษณ์ของส้มป่อยโดยเฉพาะอ่ะ อร่อยมากเลย เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย เด็ดแล้วก็ เอาห่อใบตอง แล้วก็โรยเกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็เอาไปปิ้งไฟ พอปิ้งไฟเสร็จแล้วอ่ะ เราก็เอามากินกับน้ำพริกอ่ะ โอ้โห อร่อยมากเลย เคียชอบมากเลย เนี่ย ต้มส้มปลา สุดยอดเลยค่ะ ส้มป่อย เป็นพืชมงคล ช่วยปลดปล่อย ช่วยล้าง ความซวยอะไรประมาณนั้นน่ะ น่าจะใช่นะ